เคยไหมที่คนทั้งโลกมองว่าเราผิดแต่ในใจเราคิดว่าทำถูก คุณเคยโดนใส่ร้ายจนสุดท้ายกลายเป็นสิ่งที่เขาว่าจริงๆถ้าใช่ลองฟังเรื่องของเขาคนนี้ดูครับผู้ที่เคยถูกตราหน้าว่าฆาตกรต่อเนื่อง เขาฆ่าคนจริงๆแต่ใจเขาเคยใสบริสุทธิ์กว่าใครหลายๆคน มาฟังเรื่องของ องคุลิมาล แล้วคุณจะได้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการฆ่านี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอบคุณที่กลับมารับฟังย้อนรอยพุทธะกับช่วงของใครซ่อนอะไรไว้เบื้องหลังย้อนฟังเหตุการณ์ในพุทธประวัติผ่านภาษาร่วมสมัย แม้บางถ้อยคำอาจมีการเรียบเรียงใหม่เพื่อให้เข้าถึงง่ายขึ้นแต่เนื้อหาทั้งหมดยังคงยึดหลักจากพระไตรปิฎกและคำสอนดั้งเดิมอย่างเคร่งครัดครับ ตอนนี้ เราจะย้อนกลับไปดูเรื่องขององคุลิมาลที่ใครๆก็รู้ว่าเขาเคยฆ่าคนเกือบพันแต่ไม่ใช่ทุกคนจะรู้ว่าเขาไม่ได้เริ่มต้นจากใจที่โหดร้ายเลยแม้แต่นิดเดียว ในเมืองสาวัตถีแคว้นโกศล สมัยพระพุทธเจ้ามีเด็กชายคนหนึ่งเกิดมาในราตรีที่ท้องฟ้าดูอึมครึมดาวไม่ส่องแสงและเมื่อเด็กคนนี้เกิดขึ้นทั่วทั้งเมืองเกิดเหตุการณ์ประหลาดอาวุธต่างๆในเมืองเปล่งประกายขึ้นมาเองเหมือนจะบอกเล่าอะไรบางอย่าง พ่อแม่ของเขาตกใจกับลางประหลาดนี้จึงเชิญโหรมาดูลายมือลูกและโหรก็บอกอย่างเด็ดขาดว่าเด็กคนนี้จะเป็นโจรผู้ร้ายแต่ถ้าเขาออกบวชจะกลายเป็นคนดีเด่น คำทำนายที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งนี้ทำให้พ่อแม่ของเขาหนักใจแต่ก็ยังคงรักลูกจึงตั้งชื่อให้เขาว่าอหิงสกะหมายถึงผู้ไม่เบียดเบียน หวังว่าชื่อดีๆจะเปลี่ยนดวงชะตาของลูก แต่คำทำนายนั้นมันเหมือนคำสาปที่ค่อยๆฝังลึกเข้าไปในจิตใจของทุกคนรอบข้าง รวมถึงตัวเขาเองด้วย อหิงสกะเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่เงียบขรึม มีสติปัญญาดีเรียนรู้ได้เร็วและที่สำคัญเขาไม่เคยทำร้ายใครเลย ชื่อของเขาสมกับตัวจริงทุกประการ แต่ชาวบ้านที่รู้เรื่องคำทำนายกลับมองเขาด้วยความระแวง และคำทำนายนั้นก็เหมือนคำสาปที่ค่อยๆฝังลึกเข้าไปในจิตใจของทุกคนรอบข้างรวมถึงตัวเขาเองด้วย ทำให้เขาค่อยๆรู้สึกว่าตัวเองแปลกแยก เมื่อโตขึ้นพ่อแม่ส่งอหิงสกะไปเรียนที่ตกศิลากับอาจารย์พราหมณ์ผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งอหิงสกะกลายเป็นศิษย์ที่ดีเด่นเรียนรู้ได้เร็วกว่าใครๆมีความตั้งใจจริงและเคารพอาจารย์อย่างแท้จริง อาจารย์เองก็ยอมรับว่าอหิงสกะเป็นศิษย์ที่เก่งที่สุดที่เขาเคยสอน ทุกอย่างดูจะราบรื่นดี จนกระทั่งสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อาจารย์ผู้นี้เกิดความอิจฉาในตัวศิษย์ เพราะเห็นว่าเขาได้รับความรักจากคนในบ้านมากเกินไป และความอิจฉานี้ค่อยๆกัดกินใจ จนเขาคิดแผนร้ายขึ้นมา วันหนึ่ง อาจารย์เรียกอหิงสกะมาหา เขาบอกว่าจะสอนวิชาสูงสุดให้ วิชาอันลึกล้ำที่ไม่มีใครได้มาก่อน แต่มันต้องใช้วิธีพิเศษ และเมื่ออหิงสกะถามถึงวิธีพิเศษนั้น อาจารย์ก็เงียบไปชั่วขณะ แล้วเอ่ยออกมาด้วยเสียงเย็นชา เธอต้องฆ่าคนหนึ่งพันคน แล้วตัดนิ้วมือเขามาทำสร้อยคอ อหิงสกะตกใจมาก เขาไม่เคยคิดจะทำร้ายใครเลย และบอกว่าตัวเองไม่เคยฆ่าใคร ไม่อยากฆ่าใครด้วย แต่อาจารย์กลับถามด้วยเสียงที่แข็งกร้าวว่า เขาจะไม่เชื่อฟังอาจารย์แล้วหรือ ถ้าไม่ทำตามที่สอน แสดงว่าไม่ใช่ศิษย์ที่ดี อหิงสกะรู้สึกสับสน เขาเคารพอาจารย์มาก และไม่เคยขัดคำสอนเลย เขาถามด้วยความสับสนว่า จะได้วิชาอันลึกล้ำนี้จริงหรือ อาจารย์ยืนยันว่าจริง แต่ต้องทำให้ครบหนึ่งพัน ถ้าไม่ครบจะไม่ได้วิชาเลย และบอกอีกว่าหลังจากนั้นเขาจะมีวิชาสูงสุดที่ไม่เคยมีใครได้มาก่อน ใจของอหิงสกะแตกสลาย ระหว่างความเคารพต่อครู และความรู้สึกที่ไม่อยากทำร้ายใคร เขาถามอีกครั้งด้วยเสียงสั่นว่า ถ้าทำแล้วจะไม่ต้องฆ่าคนอีกแล้วใช่ไหม อาจารย์ยืนยันว่าใช่ ด้วยความไม่รู้ ความเชื่อฟัง และความหวังที่บิดเบือนว่าจะได้วิชาอันล้ำลึกเพื่อประโยชน์แห่งความรู้ อหิงสกะจึงยอมรับด้วยใจที่หนักหน่วง แต่เขาไม่รู้เลยว่า อาจารย์ที่เขาเคารพกำลังหลอกเขาด้วยความอิจฉาและความแค้น และจากวันนั้น ชื่ออหิงสกะผู้ไม่เบียดเบียนใครจะค่อยๆถูกเปลี่ยนเป็นองคุลิมาล ผู้สวมสร้อยคอนิ้วมือด้วยความเข้าใจผิดที่น่าเศร้าที่สุดในโลก หลังจากที่อหิงสกะยอมรับคำสั่งของอาจารย์แล้ว เขาก็เดินทางออกจากสำนักไปยังป่าลึก ไปยังที่ที่ไม่มีใครมารบกวน เพื่อเริ่มต้นสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นการเรียนวิชาสูงสุด ในใจลึกๆ อหิงสกะยังคงเป็นคนเดิม เขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนโหดร้าย แต่เขาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นการเชื่อฟังอาจารย์ เพื่อได้วิชาอันลึกล้ำตามที่ถูกสัญญาไว้ การฆาตกรรมครั้งแรกของเขาเป็นสิ่งที่ยากลำบากที่สุด เขาเลือกคนที่เดินผ่านป่าคนเดียว และเมื่อเขาทำลงไป มือของเขาสั่น ใจเขาปั่นป่วน แต่เขาบอกตัวเองว่านี่เพื่ออาจารย์ เพื่อวิชาอันสูงสุด เขาตัดนิ้วมือของเหยื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานตามที่อาจารย์สั่ง และค่อยๆร้อยเป็นสร้อยคอ แต่หลังจากฆ่าคนแรก อหิงสกะไม่ได้รู้สึกดี เขารู้สึกผิด รู้สึกเศร้า แต่เขาก็บอกตัวเองว่าต้องอดทนต่อไป เพื่อให้ได้วิชานั้น คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ ทุกครั้งที่ฆ่า ใจของอหิงสกะก็แข็งขึ้นอีกนิด ไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนโหดร้าย แต่เพราะเขาต้องปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง เพื่อให้ทำสิ่งที่เขาเชื่อว่าจำเป็นต้องทำ ชาวบ้านเริ่มเกิดความหวาดกลัว มีคนหายไปเรื่อยๆในป่านั้น และเมื่อมีคนไปพบศพที่มีนิ้วมือหายไป ทุกคนต่างก็เรียกฆาตกรลึกลับคนนี้ว่า องคุลิมาล ซึ่งแปลว่าผู้สวมสร้อยคอนิ้วมือ ส่วนอหิงสกะเอง เขาไม่ได้รู้ว่าคนอื่นเรียกเขาอย่างไร เขาแค่นับจำนวนนิ้วมือในสร้อยคอของตัวเอง สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย เวลาผ่านไป อหิงสกะฆ่าคนไปเรื่อยๆ ความเชื่อที่ว่าตัวเองกำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ตัวคือ ใจของเขากำลังเปลี่ยนไป ไม่ใช่ว่าเขากลายเป็นคนโหดร้าย แต่เขากลายเป็นคนที่ปิดบังความรู้สึกของตัวเองไว้ เขาต้องแข็งใจ ต้องไม่คิดถึงครอบครัวของคนที่เขาฆ่า ต้องไม่คิดถึงความเจ็บปวดที่เขาทำให้เกิดขึ้น เขาบอกตัวเองซ้ำไปซ้ำมาว่า นี่เป็นการเชื่อฟังอาจารย์ อีกไม่นานแล้ว อีกไม่นานแล้ว หลายครั้งที่เขาฆ่าเสร็จ เขาจะนั่งอยู่คนเดียวในป่า มองดูสร้อยคอนิ้วมือที่ยาวขึ้นเรื่อยๆ และในใจลึกๆ เขาก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่ได้รับวิชาอะไรเลย อาจจะต้องครบพันก่อน เขาคิด อาจารย์บอกว่าต้องครบพัน แต่ที่เขาไม่รู้คือ ทุกครั้งที่เขาฆ่า ทุกครั้งที่เขาปิดใจตัวเองไม่ให้รู้สึก เขากำลังห่างไกลจากตัวตนเดิมของเขาไปเรื่อยๆ คนในเมืองเรียกเขาว่า องคุลิมาลฆาตกรโหดเหี้ยม แต่พวกเขาไม่รู้ว่า ในใจของเขายังมีเสียงเล็กๆที่ร้องไห้อยู่ทุกคืน เมื่อนิ้วมือในสร้อยคอของอหิงสกะมีถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นิ้ว เขารู้สึกตื่นเต้นและกังวลไปพร้อมกัน เหลืออีกเพียงคนเดียว แล้วเขาจะได้วิชาอันลึกล้ำที่อาจารย์สัญญาไว้ แต่แล้วสิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในวันที่เขาต้องการเหยื่อคนสุดท้าย เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในป่า ผู้หญิงที่ดูคุ้นตาแปลกๆ เมื่อเขามองใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น เขาตกใจมาก เพราะนั่นคือแม่ของเขาเอง แม่ที่รักเขามากที่สุดในโลก แม่ที่ตั้งชื่ออหิงสกะให้เขาด้วยความหวังว่าเขาจะเป็นคนดี แม่ของเขาเดินเข้ามาในป่า เพราะไม่เห็นลูกชายกลับบ้านมานาน เธอกังวล เธอคิดถึง และเธอออกมาตามหาลูกที่เธอรัก อหิงสกะยืนซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ ดูแม่ของตัวเองเดินมาด้วยความเป็นห่วง เขาเห็นสีหน้าที่เหนื่อยล้า เห็นความตั้งใจที่จะตามหาลูก ในใจของเขาเกิดความขัดแย้งที่รุนแรงที่สุด คนสุดท้ายต้องเป็นใครก็ได้ แล้วข้าจะได้วิชาตามที่อาจารย์สัญญา เขาคิด แต่อีกเสียงหนึ่งในใจก็กรีดร้องว่า นี่คือแม่ของเจ้า แม่ที่รักเจ้ามากที่สุด เขายืนสั่นอยู่หลังต้นไม้ มือจับมีดอย่างแน่น แต่ใจเขากำลังแตกสลาย ถ้าข้าไม่ฆ่า ข้าจะไม่ได้วิชา การฆ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนจะเป็นการสูญเปล่า เขาคิด แต่นี่คือแม่ แต่อาจารย์บอกว่าต้องครบพัน แต่นี่คือแม่ที่รักข้า อหิงสกะยืนอยู่ในความขัดแย้งที่รุนแรง ระหว่างความเชื่อฟังอาจารย์ที่ฝังลึก และความรักที่มีต่อแม่ เขาก้าวออกจากที่ซ่อนด้วยใจที่สั่นไหว พร้อมที่จะทำสิ่งที่เขาคิดว่าจำเป็น แม้ว่าใจเขาจะแตกสลายไปแล้ว แต่แล้วก่อนที่อหิงสกะจะทำอะไรได้ เขาก็เห็นบุรุษผู้หนึ่งเดินเข้ามาในป่า บุรุษที่เดินด้วยความสงบมีรัศมีประหลาด นั่นคือพระพุทธเจ้า พระองค์เสด็จมาถึงป่านี้พอดี เหมือนทรงรู้ว่ามีสิ่งสำคัญกำลังจะเกิดขึ้น อหิงสกะมองเห็นพระพุทธเจ้า และในใจเขาก็คิดทันทีว่า นี่แหละ คนสุดท้าย ข้าจะฆ่าท่านผู้นี้แทนแม่ข้า เขารู้สึกโล่งใจ เพราะไม่ต้องฆ่าแม่ตัวเอง อหิงสกะจึงวิ่งไล่ตามพระพุทธเจ้า ด้วยความคิดว่าจะฆ่าให้ได้คนสุดท้าย แต่สิ่งประหลาดก็เกิดขึ้นไม่ว่าเขาจะวิ่งเร็วแค่ไหนเขาก็ไล่พระพุทธเจ้าไม่ทันพระองค์เดินด้วยท่าทีปกติไม่เร็วไม่ช้าแต่อหิงสกะที่วิ่งเหนื่อยหอบกลับไล่ไม่ทันเขาวิ่งจนเหนื่อยมากจนเหงื่อท่วมตัวแต่ก็ยังไล่ไม่ทันสุดท้ายอหิงสกะก็ทนไม่ไหวเขาตะโกนเรียกพระพุทธเจ้าว่า ท่านผู้เดินทางหยุดหยุดก่อน และแล้วพระพุทธเจ้าก็หันมาพูดด้วยเสียงที่เงียบสงบแต่ทรงพลัง ติฏฺฐา มาณวะติฏฐามิอหัง เราหยุดแล้วมานพเอ๋ยแต่เธอยังไม่หยุด คำพูดนี้ทำให้อหิงสกะชะงักเขาไม่เข้าใจ ท่านกำลังเดินอยู่ทำไมถึงบอกว่าหยุดแล้วและทำไมถึงบอกว่าข้ายังไม่หยุดทั้งที่ข้าหยุดยืนอยู่กับที่แล้ว พระพุทธเจ้าตรัสด้วยความเมตตาว่าเราหยุดทำร้ายสรรพสัตว์แล้วหยุดฆ่าหยุดทำลายแต่เธอยังไม่หยุดเธอยังทำร้ายยังคงฆ่ายังคงทำลาย คำพูดนี้เหมือนฟ้าผ่าทำให้อหิงสกะต้องหยุดคิดหยุดมองหยุดดูใจตัวเองเป็นครั้งแรกในระยะเวลายาวนานที่เขาได้หยุดและมองดูตัวเองอย่างแท้จริง อหิงสกะยืนนิ่งมีดในมือของเขาสั่นเขามองดูพระพุทธเจ้าด้วยความสับสนความกลัวและสิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกมานานความผิด ท่านท่านหมายความว่าอย่างไรเขาถามด้วยเสียงสั่น พระพุทธเจ้าตรัสด้วยเสียงอันเต็มไปด้วยความเมตตา เธอเป็นใครก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้ คำถามนี้ทำให้อหิงสกะต้องย้อนคิดเขานึกถึงอหิงสกะชื่อเดิมของเขาชื่อที่แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนเขานึกถึงตัวเองในวัยเด็กที่ไม่เคยทำร้ายแม้แต่แมลงตัวเล็กๆข้าข้าชื่ออหิงสกะเขาตอบด้วยเสียงแผ่วเบา อหิงสกะ ผู้ไม่เบียดเบียน แล้วตอนนี้ล่ะเธอเป็นใครพระพุทธเจ้าตรัส คำถามนี้ทำให้อหิงสกะรู้สึกเหมือนโลกแตกสลาย เขามองดูสร้อยคอนิ้วมือเก้าร้อยเก้าสิบเก้านิ้วที่ห้อยอยู่ที่คอ มองดูมีดที่เปื้อนเลือดในมือมองดูตัวเองที่กลายเป็นองคุลิมาล เขานึกถึงคนที่เขาฆ่ามาเก้าร้อย เก้าสิบเก้า คน แต่ละคนล้วนมีครอบครัว มีคนรัก มีความฝัน มีชีวิตที่ควรได้อยู่ต่อไป น้ำตาเริ่มไหลริน ข้า ข้าไม่รู้ เขาสับสน พระพุทธเจ้าเห็นความเจ็บปวดในใจของอหิงสกะ เห็นว่าแท้จริงแล้ว เขาไม่ใช่คนโหดร้าย แต่เป็นคนที่หลงผิด ถูกหลอก ถูกใช้ เธอคิดว่าการฆ่าคน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน จะให้อะไรแก่เธอ พระองค์ถาม อาจารย์ อาจารย์บอกว่าข้าจะได้วิชาสูงสุด ถ้าข้าครบหนึ่งพัน อหิงสกะตอบด้วยเสียงสั่น แล้วเธอได้อะไรบ้าง หลังจากฆ่ามา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน อหิงสกะเงียบไป เขาคิด จริงอยู่ เขาฆ่ามา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนแล้ว แต่เขาไม่ได้อะไรเลย ไม่มีวิชาอะไร ไม่มีความรู้อะไร มีแต่ความเจ็บปวดในใจ ความกลัว ความเหงา ข้า ข้าไม่ได้อะไรเลย เขายอมรับ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นด้วยเมตตาว่า ไม่มีวิชาใดที่ได้มาจากการฆ่าคนบริสุทธิ์ การกระทำที่ผิดย่อมไม่ก่อให้เกิดผลที่ดีได้ คำพูดนี้เหมือนฟ้าผ่า อหิงสกะรู้สึกว่าโลกของเขาพังทลายลงมา ทุกสิ่งที่เขาเชื่อมา ทุกสิ่งที่เขายึดมั่น กลับกลายเป็นความเท็จที่อาจารย์หลอกว่าเป็นวิชาสูงสุด แต่ แต่อาจารย์เป็นคนสอนข้า อาจารย์เป็นคนที่ข้าเคารพ เขาพูดด้วยความสับสน การเคารพที่แท้จริง คือการทำตามสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่การทำตามทุกคำสั่ง ถ้าอาจารย์สั่งให้ทำสิ่งผิด เธอควรใช้ปัญญาของตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัส อหิงสกะนึกถึงความรู้สึกครั้งแรกที่อาจารย์สั่งให้เขาฆ่าคน เขารู้สึกผิด รู้สึกไม่อยากทำ แต่เขากลับไม่เชื่อใจตัวเอง กลับเชื่อคำของอาจารย์มากกว่า ใจของเจ้าเคยบอกเจ้าหรือไม่ ว่าสิ่งที่เจ้าทำมันผิด อหิงสกะคิด ใช่ ใจเขาบอกทุกครั้ง ทุกครั้งที่เขาฆ่า ใจเขาร้องไห้ ใจเขาบอกว่าผิด แต่เขาไม่ยอมฟัง บอก ใจข้าบอกทุกครั้ง แต่ข้าไม่ฟัง นั่นแหละ เสียงของธรรมชาติ เสียงของความดีที่อยู่ในใจทุกคน เธอควรเชื่อใจตัวเองมากกว่า พระพุทธเจ้าตรัส อหิงสกะนั่งลงข้างพระพุทธเจ้า น้ำตาไหลไม่หยุด เขารู้สึกผิด เสียใจ และสิ้นหวัง ตอนนี้ข้าจะทำอย่างไรได้ ข้าฆ่าคนมา เก้าร้อย เก้าสิบเก้า คน ข้าไม่มีทางแก้ไขสิ่งที่ผ่านมา การกระทำในอดีต เจ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่การกระทำในอนาคต เจ้าเลือกได้ พระพุทธเจ้าตรัส ข้า ข้าอยากหยุด อยากหยุดทำร้ายใคร การหยุดที่แท้จริง คือการหยุดจากใจ ไม่ใช่แค่การหยุดการกระทำ แต่หยุดความโกรธ ความอิจฉา ความหลง พระพุทธเจ้าอธิบาย อหิงสกะมองดูสร้อยคอนิ้วมือในมือ สัญลักษณ์แห่งความรุนแรงนั้น ไม่มีความหมายสำหรับเขาอีกต่อไป ข้าไม่อยากเป็นองคุลิมาลแล้ว ข้าอยากเป็นอหิงสกะเหมือนเดิม ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องเริ่มต้นใหม่ เจ้าต้องเรียนรู้วิชาการใช้ชีวิตใหม่ วิธีการคิดใหม่ พระพุทธเจ้าตรัส ข้า ข้าจะเรียนได้อย่างไร โดยการบวชเป็นภิกษุ เรียนรู้ธรรมะ และใช้ชีวิตอย่างไม่ทำร้ายใคร อหิงสกะตกใจ แต่ แต่คนอื่นจะยอมรับข้าหรือ ข้าเป็นฆาตกร คนทั้งเมืองกลัวและเกลียดข้า ความรู้แจ้งแท้จริง คือการเห็นตามความจริง การเปลี่ยนแปลงเกิดจากการเห็นตามความจริง ไม่ใช่การลบล้างสิ่งที่เคยทำ แต่เป็นการเข้าใจและหลุดพ้นจากความหลงผิด พระพุทธเจ้าตรัส อหิงสกะมองดูพระพุทธเจ้าด้วยความหวัง เขาเห็นแสงสว่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เห็นความเป็นไปได้ที่จะหลุดพ้นจากความมืดมิด ข้า ข้าขอบวช พระพุทธเจ้าทรงยิ้มด้วยความเมตตา การตัดสินใจนี้ต้องมาจากใจจริงของเจ้า ไม่ใช่เพราะกลัว หรือเพราะอยากหนีจากสิ่งที่ทำผิด ข้าตัดสินใจด้วยใจจริง ข้าอยากเรียนรู้ธรรมะ อยากรู้ว่าความจริงคืออะไร อยากใช้ชีวิตอย่างไม่ทำร้ายใคร ดีแล้ว แต่เธอต้องเข้าใจว่า การบวชไม่ใช่การหนีจากความผิด การบวชคือการเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างแท้จริง อหิงสกะพยักหน้า เขาเข้าใจ และในวันนั้น ณ ใจกลางป่าที่เคยเป็นสถานที่ฆ่าฟัน อหิงสกะ ผู้ที่เคยเป็นองคุลิมาล ได้ปลงผมและบวชเป็นภิกษุ เขาไม่ได้กลายเป็นคนดีในชั่วข้ามคืน เขายังคงต้องต่อสู้กับความผิดที่ทำมา ต้องเผชิญกับความกลัวและความโกรธของชาวบ้าน แต่เขาได้เริ่มต้นการเดินทางใหม่ การเดินทางจากองคุลิมาลกลับสู่อหิงสกะ และสุดท้ายสู่พระอรหันต์ ผู้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มต้นจากการหยุด การมอง และการยอมรับความจริงของตัวเอง การบวชของอหิงสกะไม่ได้ทำให้ทุกอย่างกลับเป็นปกติในทันที ชาวบ้านยังคงกลัวและโกรธเขา เมื่อพระองคุลิมาลเดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อบิณฑบาต ผู้คนต่างพากันหลบซ่อน ปิดประตู และมีบางคนที่โยนก้อนหินใส่เขา เขาไม่โต้เถียง ไม่แก้ตัว ไม่โกรธ เขาแค่เดินต่อไปด้วยใจที่สงบ ยอมรับในสิ่งที่เขาเคยทำ บางครั้งเขาไม่ได้อาหาร บางครั้งเขาถูกขับไล่ แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ เขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องใช้เวลา และสิ่งแรกที่เขาต้องเปลี่ยน คือตัวเขาเอง ในช่วงแรกของการบวช อหิงสกะต้องต่อสู้กับความทรงจำที่เจ็บปวด เขานึกถึงหน้าตาของคนที่เขาฆ่า นึกถึงเสียงร้องของพวกเขา นึกถึงครอบครัวที่สูญเสียคนรัก หลายคืนเขานอนไม่หลับ หลายวันเขาไม่อยากออกจากกุฏิ แต่เขาก็ยังคงฝึกฝนธรรมะต่อไป เรียนรู้การปล่อยวาง การให้อภัย และการเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ เดือนผ่านไป ปีผ่านไป อหิงสกะค่อยๆเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เพียงแค่ภายนอก แต่ภายในใจด้วย เขาเรียนรู้ว่าความโกรธและความเกลียดชัง เกิดขึ้นจากความไม่รู้ ความหลงและการยึดติด เขาเข้าใจว่าตัวเขาเองก็เคยเป็นเหยื่อของความหลงผิดก่อนที่จะกลายเป็นผู้ทำร้ายคนอื่น เขาฝึกสมาธิ ฝึกวิปัสสนา และค่อยๆเริ่มเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของจิตใจว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรถาวร และการยึดติดสิ่งใดๆ ล้วนทำให้เกิดทุกข์ เขาเรียนรู้การให้อภัยตัวเองโดยไม่ลืมความผิดที่ทำไป และเรียนรู้การใช้ความเจ็บปวดนั้นเป็นแรงผลักดันให้เดินทางต่อไป อย่างช้าๆแต่แน่นอน ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของพระองคุลิมาล เขาไม่เคยโกรธ แม้จะถูกด่าทอ ไม่เคยตอบโต้ แม้จะถูกขับไล่ เขามีใจที่เมตตา อดทนต่อทุกสิ่ง และพร้อมช่วยเหลือใครก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือ มีครั้งหนึ่ง เมื่อเขาเดินผ่านหมู่บ้าน มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งด่าทอและขับไล่เขาอย่างรุนแรง แต่พระองคุลิมาลไม่โกรธ ไม่โต้ตอบ เขาแผ่เมตตาให้กับผู้ที่กำลังโกรธเขา และเดินจากไปอย่างสงบ ความอดทนและความเมตตาในเหตุการณ์แบบนี้ ทำให้บางคนเริ่มสงสัยว่า นี่คือองคุลิมาลคนเดิมหรือเปล่า เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง และชาวบ้านก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนมุมมอง หลังจากปีแห่งการฝึกฝนอย่างไม่หยุดหย่อน พระองคุลิมาลได้บรรลุความรู้แจ้ง เขากลายเป็นพระอรหันต์ผู้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ความเป็นอรหันต์ของเขาไม่ได้มาจากการลืมอดีต แต่มาจากการเข้าใจอดีตอย่างแท้จริง เขาเห็นว่าการกระทำในอดีตเป็นผลของความไม่รู้ และตอนนี้เขาได้หลุดพ้นจากความไม่รู้นั้นแล้ว เขาไม่ได้กลายเป็นคนใหม่โดยลบล้างคนเก่า แต่เขาเข้าใจว่าองคุลิมาลและอหิงสกะล้วนเป็นเพียงนามธรรม เป็นเพียงป้ายติดที่ไม่ได้กำหนดตัวตนที่แท้จริงของเขา ใครๆก็รู้ว่าองคุลิมาลเคยฆ่าคน แต่มีไม่กี่คนที่มองลงไปลึกถึงใจของเขา ใจของคนที่เชื่อว่าตัวเองกำลังทำสิ่งที่ถูก แต่เพราะความคลาดเคลื่อน ความไม่รู้ เลยหลงทาง องคุลิมาลไม่ใช่แค่เรื่องของคนเลวที่กลับใจ แต่คือเรื่องของคนดีที่ถูกเบี่ยงออกจากทาง แค่ไม่กี่องศา เราทุกคนเคยมีใครบางคนในชีวิต ที่เราศรัทธาเหมือนอาจารย์ขององคุลิมาล คนที่เราเคารพ คนที่เราไว้ใจ แต่บางทีก็อาจจะหลอกเราหรือนำเราไปในทางที่ผิด เราทุกคนมีคำทำนายในชีวิต สิ่งที่คนอื่นบอกว่าเราเป็น สิ่งที่เราเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง แต่บางทีคำทำนายนั้นไม่ได้มาจากใครเลย มันคือสิ่งที่เราคิดกับตัวเองซ้ำๆ จนกลายเป็นความจริงในใจ และเราทุกคนต่างมี ติฏฺฐา มาณวะ ติฏฐามิอหัง ในชีวิตช่วงเวลาที่มีใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างมาบอกเราว่า หยุดได้แล้ว เธอไม่จำเป็นต้องทำร้ายตัวเองอีกต่อไป คำบาลีจากพระพุทธเจ้าในตอนนั้น ติฏฺฐา มาณวะ ติฏฐามิอหัง แปลว่าเราหยุดแล้ว มานพเอ๋ย แต่เธอยังไม่หยุด การหยุดที่แท้จริง คือการหยุดทำร้ายตัวเอง หยุดหลงผิดและหันกลับมามองให้เห็นเจตนา เพราะสุดท้ายแล้วการกระทำจะหนักเบา ก็อยู่ที่ใจเราเอง แล้วคุณล่ะ เคยโดนเข้าใจผิดไหมครับ คุณเคยรู้สึกว่าโลกทั้งใบไม่เข้าใจใจของคุณเลยหรือเปล่า หรือคุณเคยเป็นแบบอาจารย์ขององคุลิมาลของใครบางคน นำคนอื่นไปในทางที่อาจจะผิด เพราะความอิจฉาหรือความไม่รู้ของตัวเอง ถ้าใช่ ลองมองใจตัวเองด้วยความเมตตาแบบที่พระพุทธเจ้ามององคุลิมาล ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ถ้าใครบางคนที่ฆ่าคนไปแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ยังสามารถกลับมาเป็นพระอรหันต์ได้ แล้วเราที่ทำผิดแค่นิดหน่อยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือ ขอบคุณที่ร่วมย้อนรอยไปกับเราในวันนี้ครับ หวังว่าเรื่องราวและธรรมะที่ได้ฟังจะกลายเป็นแสงเล็กๆที่ช่วยนำทางใจคุณในวันข้างหน้า พบกันใหม่ในตอนต่อไปกับย้อนรอยพุทธะ ที่จะพาคุณย้อนกลับไปฟังเรื่องราวของผู้ตื่นรู้ในแบบที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ธรรมะนี้ส่งต่อไปถึงใจของผู้ที่อาจกำลังหลงทาง และผู้ที่กำลังต้องการกำลังใจในการเริ่มต้นใหม่ ขอให้เส้นทางข้างหน้าของคุณสว่างไสว และแสงธรรมนำทางใจคุณเสมอ สวัสดีครับ